มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องคะ ฟ้าวเฮ็ดกับข้าวฟ้าวออกมาสวน ได้พันธุ์กล้วยมาจากผู้จัดการแบคนสวยค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิออกมาปลูก แต่ว่าช่างโยเพิ่นออกมาก่อนแล้ว ก็ย้านเพิ่นปลูกคนเดียวแล้วก็เมื่อย ก็เลยฟ้าวออกมาค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะมาฮอดเพิ่นก็ขุดหลุมปลูกแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็เลยพากันห่มฟางค่ะพี่น้อง ห่มฟางซอยกัน ปกติแล้วเวลาเราปลูกก็สิขุดหลุมแล้วก็เอาปุ๋ยหยอดนะคะพี่น้อง เพิ่นลืมปุ๋ยสาวส้มโอก็เลยฟ้าวเอามาส่งให้เพิ่น บ่ได้หยอดในหลุมก็เลยหยอดข้างหน้ามันค่ะพี่น้อง ก็จั่งเอาฟางห่มอีกทีหนึ่งค่ะ อากาศมื้อนี้ก็พอดีค่ะพี่น้อง บ่มีแดดสดชื่นค่ะพี่น้อง มีลมโกกโชยเย็น กล้วยที่เราปลูกมื้อนี้ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นนะคะพี่น้อง แล้วก็มีหลากหลายพันธุ์นำค่ะ บ่ว่าสิเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชร กล้วยน้ำว้า พันธุ์เตี้ย แล้วก็กล้วยหอมปทุมค่ะพี่น้องคะ กล้วยหอมคาเวนดิชก็มีค่ะพี่น้อง ผู้จัดการเลาก็คัดเกรดให้บักอย่างดีค่ะ ต้นกล้วยเพิ่นก็สิบ่ค่อยมักน้ำปานใดเด้อค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้มันหน้าฝนเราก็บ่ต้องรดน้ำเพิ่นบ่อยก็ได้ แต่ว่าคันเป็นหน้าแล้งเวลาเราบ่อยากให้น้ำมันไหลออกจาก อ่า หม้องหลุมเพิ่นนะคะพี่น้อง ให้เราขุดข้างข้างค่ะ เหมือนเป็นคันล้อมไว้จั่งซี้นะ เวลาเรารดน้ำมันก็ น้ำมันก็สิได้ขังอยู่ในหั้นค่ะ แต่ก็อย่าขังแรงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเน่า ต้นไม้ตอนนี้ก็คือปลูกหลากหลายแล้วค่ะพี่น้องคะ รอแค่เวลาให้เพิ่นเติบโต เว้าเรื่องเฮ็ดสวนโคกหนองนามานี่ค่ะพี่น้องคะ ช่างโยเลาแทบสิบ่อยากไปเฮ็ดงานเลยค่ะ เลาติดสวนแรง ไปเฮ็ดงานเลาก็โทรมาจ่มว่า โอ้ย คิดฮอดสวนแท้น้อ ป่านนี้ต้นไม้สิเป็นจั่งใด หว่างมื้อวานมื้อก่อนนี่ที่เราได้ซื้อปลามาปล่อยเนาะพี่น้อง พอแต่ปล่อยปลาลงไป มื้อต่อมาลูกข้อยไปให้หัวอาหารปลา เพิ่นว่า แม่ ยามใดปลาสิใหญ่ว่าซั้น ปล่อยปลาได้มื้อเดียวนี่แหม ปลูกกล้วยปลูกไปปลูกมาเหลือบไปเห็นต้นยางนาที่เหลือค่ะพี่น้องคะ ก็เลยเอามาปลูกเพิ่มเติมกันไปแซมแซมให้มันหมดน่ะนะ ตอนแรกช่างโยบอกว่าจ่งไว้จักห้าหกต้น เผื่อมันมีต้นที่เราปลูกไปแล้วมันตายก็สิได้เอามาเปลี่ยนเพิ่นว่า มันบ่แม่นซะแล้ว เอามันไว้บาด ต้นที่เอาไว้น่ะติมันสิตาย เพราะว่าต้นที่เราเอามาลงดินตอนแรกน่ะ เกิดหมดทุกต้นเลยค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็แตกยอดหมดทุกต้นเลย ปลูกต้นไม้ไปเขาก็คิดไปแหมพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นสองตายายติล่ะเนาะ มาไร่มาสวน ลูกเขาก็สิใหญ่เป็นสาวหมด พ่อกับแม่ก็สิเฒ่าไปหน้า โอ้ ข้อยรับบ่ได้กับความเฒ่าพี่น้อง เว้าเรื่องเฮ็ดสวนเฮ็ดโคกหนองนาเนาะพี่น้อง ตอนแรกที่ข้อยสิขุดก็มีคนหลายหลายคนเพิ่นมองว่า โอ๊ย มันสิเฮ็ดได้บ่น้อ มันสิขยันขันแข็งปานใด มันต้องตากแดดตากลมตากฝนเพิ่นว่า โคกหนองนาแปลงนี้ข้อยเฮ็ดไว้ เพื่อที่สิเป็นแหล่งอาหารให้กับครัวเจ้าของ
ครอบ
ข้อยบ่ได้หวังว่าสิเฮ็ดโคกหนองนาที่สิเป็นธุรกิจในการขาย เก็บผักขายเลี้ยงปลาขาย บ่ค่ะพี่น้อง เลี้ยงกินเจ้าของก่อนในความคิดของข้อยเองเดะ คนเราคันบ่วางแผน เราลงมือเฮ็ดเลย มันก็สิยุ่งยากค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเฮ็ดช่างโยเลาวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นการขุดสระ การจัดสรรพื้นที่ หม้องปลูกผัก หม้องปลูกต้นไม้ต่างต่าง หรือว่าในเรื่องของระบบน้ำพี่น้องคะ วางแผนทุกอย่างค่ะ เพื่อที่เราสิได้บ่เมื่อย อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเฮ็ดเกินกำลังเจ้าของค่ะพี่น้อง เอาที่เจ้าของไหว เอาที่เจ้าของสะดวกค่ะ อันใดที่มันหนักหนาเราก็จ้างพี่จ้างน้องเพิ่นไปช่วยค่ะพี่น้อง ถ้าเราเฮ็ดเองบ่ไหว สิ่งที่ภูมิใจในตอนนี้ก็คือลูกมักค่ะพี่น้อง ซึ่งเราบ่คิดว่าลูกเราสิมักแบบว่าออกไปสวนไปหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง เด็กน้อยเพิ่นม่วน แม่ก็เลยรู้สึกภูมิใจว่าคิดบ่ผิดที่ตัดสินใจที่สิเฮ็ดค่ะ แล้วจากการปลูกต้นไม้แล้วก็สิไปเบิ่งนาเด้พี่น้อง สิไปหากล้าไว้ท่าสามข้าวก่อนดอก เอาไว้มื้อหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมารับชมกันใหม่จ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ ฝากพี่น้องติดตามและรับชมแหน่เด้อค่ะ